ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับเข้ามาสู่ในเกมที่มองทุกอย่างให้เป็นแมวนะฮะ กับ Battle Cats นะครับ จริงๆว่าจะรอแพ็คใหม่มาแล้วค่อยเล่นนะครับ มันเหลือเวลาอีก 18 ชั่วโมง กะว่าจะรอแพ็คใหม่แล้วค่อยมาเปิดแล้วก็ค่อยเล่นนะฮะ จากคลิปเมื่อวานเนี่ยหลายๆคอมเมนต์บอกมาว่าประตูตรงนี้ที่ผมเปิดเนี่ย มันเป็น Easter egg นะครับ แมวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเราสามารถออกมาใช้ได้นะฮะ เป็น Secret Cat นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าให้เปิดหลายๆรอบจนกว่าจะออกมา ไม่เห็นออกมาเลยเจ้าแมว หรือว่าเปิดแล้วคลิก เปิดแล้วคลิกให้ได้ เปิด ไม่ใช่ เปิดจนกว่ามันจะออกมา ไหนเฮ้ย Secret Cat ออกมาเร็ว เริ่มเมื่อยมือแล้ว เอ้า โอ้โห เกือบถอดใจแล้ว Unlock a Special Cat นะฮะ Flower Cat ไปที่หน้าอัปเกรดได้เลย โอ้ ขอบคุณมากเลยฮะทุกคน Flower Cat นะครับ เป็นแมวที่หลงไหลในต้นไม้ดอกไม้นะครับ อย่าลืมที่จะรดน้ำในทุกๆวันนะฮะ ความสามารถคืออาจจะหยุดศัตรูตัวสีดำได้ ซึ่งผมยังไม่เคยเจอนะฮะ ตอนนี้เจอแต่สีขาวแล้วก็สีส้ม ซูโม่นี่น่าจะแบบแท้งได้นะ แทนตัวแท้งได้ใช่ไหม ซามูไรนี่น่าจะแทนนินจาได้อะซามูไรมาก่อน โอเคซามูไรมา แมวทุกตัวสามารถ อีโวได้ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดเราอัพเลเวลไปจนถึงเลเวลที่เขาต้องการ เลเวลเท่าไหร่ 10 หรือเปล่า มันเริ่มเยอะขึ้น พอไหมเนี่ย นี่เลเวล 10 แล้ว เปลี่ยนคลาส Cool Down Cat เปลี่ยนจากชอบดอกไม้มาเป็น Cool Down อ้าว แล้ว เดี๋ยวสิ ผมยังไม่ได้ลองตัวเดิมเลย ย้อนกลับไปได้ไหม <laughs> เดี๋ยวก่อน เป็นแมวที่วิ่งมาหาพัดลมตอนที่แบบอาบน้ำร้อนๆมานะครับ สามารถหยุดศัตรูตัวสีดำได้เหมือนกัน เขาบอกว่าถ้าเกิดผมเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ ผ่านไปถึง stage ไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผมสามารถอัปเกรดได้อีกนะฮะ จาก Cool Down Cat เป็น เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน ลองเล่นดูก่อน จาก Flower Cat มาเป็น Cool Down Cat นะครับ แมวถือพัดลม ผมย้อนกลับไปร่างเดิมไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ลองมาเล่นดูก่อน มาสู้กับแมวเลยครับผม มา ราคาแค่ 340 นะฮะ ไม่สูงมาก ผมลืมอัปเกรด ตัว Tank Man เอ้ย Tank Cat ออกมาเยอะจังเลย สู้ไป สู้ไป เดี๋ยวค่อยอัปเกรด Cool Down Cat มา วิ่งถือพัดลมมา ร้อน ร้อน วิ่งถือพัดลมมายังไง พัดลมตีใช่ไหม พัดลมฟาด เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน นั่งตากพัดลมเนี่ยนะ เอ้ย ได้อยู่ พัดลมตีด้วย ตากพัดลมด้วย โอ้โห พัดลม นึกว่าพัดลมมาตี มานั่งเป่าตัวเอง เชื่อเขาเลย อ่ะ ซามูไร Cat นี่ ถือธงซามูไรมา หมูออกมาฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน รอ Nurse Cat มา Nurse Cat ก็อัปเกรดร่างได้ใช่ไหม แต่ XP เราจะพอไหมเนี่ย หลายตัวแล้ว สมุไรมา สมุไรใช้ธงตีฮะ น่าจะสู้ได้อยู่มั้งหมู Tank Cat มาหน่อย ตัวเล็กมาหน่อย ฮิปโปมาพร้อมหมูเลย ไม่ต้องห่วง ต้านไว้ก่อน Cooldown Cat มาอีกตัวหนึ่ง เอ้ยไปแล้วอ่ะสองตัวโอ้โหใช้ได้เลยนะเฮ้ยเฮ้ยใช้ได้เลย Cooldown Cat เนี่ย เรียบร้อย โอเค อ่ะผมอัปเกรดตัวนี้ก่อน เลเวล10ใช่ไหม Wall Cat นะฮะกลายเป็นแมวกำแพง ตัวธรรมดาอัปเกรดด้วยดีไหมอัพไปด้วยแล้วกัน Macho Cat Wall Cat มา ร่างกลายมาแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นไง นี่ Wall Cat จากแค่ Tank Cat มาเป็น Wall Cat แล้ว เงินเท่าเดิมใช่ไหมเท่าเดิม ใช้เงินเท่าเดิม ต่อยเลยเอ้ยกัดเหมือนเดิมแล้วจะมีแขนไว้ทำไมเนี่ย จะมีกล้ามแขนไว้ทำไม ทุบ ใช้กำแพงทุบ สมุไรมา มาเลย คูดาว ร้อนๆวิ่งมาร้อนๆ <laughs> อากาศมันร้อนครับ ผมพาพัดลมมาด้วยเผื่อแผ่เพื่อนๆไหมไม่นั่งคนเดียว พัดลมวางยังอีก นี่แน่กอริลล่าเหรอ เฮ้ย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 ทุบทีเลยเนี่ยเดี๋ยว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 กอริลล่าเดี๋ยวใจเย็นสู้ไหวไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง Wall Cat กับตัวปกติเริ่มสู้ไม่ไหวฮะ Cooldown สู้ได้อยู่สมุไรเหมือนจะเปราะมากฮะ สมุไรเหมือนจะเปราะมากเลยครับ แต่ Cooldown ยังสู้ได้อยู่ต้านได้อยู่แป๊บหนึ่งรอ Nurse Cat ก่อน Cooldown อีกตัวหนึ่งแล้วกัน เฮ้ย Cooldown ใช้ได้เลยนะ ต้านไว้ได้อยู่นี่ไงไม่ต้องถึงมือ Nurse Cat เลยเนี่ยโอ้โหมาอีกตัวหนึ่ง ทุบทีเดียวปิวหมดเลย มาอีก Cooldown กำแพงมา โอ้โหเดินช้าจังเลย Nurse เอ้าบินไปแล้วเฮ้ยใช้ได้เลยนะ นั่งตากพัดลมเย็นๆไม่น่าเชื่อจะทำ damage ได้เยอะขนาดนั้น หรือว่าที่ตีนี่ตีโดนพัดลมใช่ไหม HP เลยไม่ลด Nurse Cat มาไม่ทันแล้วอ่ะ เรียบร้อย Zombie Cat What สามารถสู้กับตัวศัตรูสีแดงได้นะฮะแสดงว่าเกมนี้คือมันมีแพ้ทางกันใช่ไหมศัตรูตัวสีแดงเรายังไม่เคยเจอนะฮะผมว่าเอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเรียกมา วันนี้พระเอกของงานคือ Cooldown Cat นะฮะเท่มากเลย จริงๆก็อยากอัปเกรดตัวอื่นนะแต่ว่าเสียดายค่าประสบการณ์สมุไรสักหน่อยแล้วกัน Knight Cat กลายเป็นอัศวินนะฮะจากสมุไรเป็นอัศวิน เจ้าหมูนี่สีแดงหรือว่าสีส้มอ่ะสีมันออกส้มๆอ่ะ ไม่แน่ใจ นี่แมวใหม่มา รับอาหารแมวได้5กล่อง อ๋อนี่คือร่างแรกร่างที่2อยู่นี้ ร่างที่3ยังไม่เปิดนะครับ ต้องรอต้องรอ มา อัปเกรดมาเต็มที่ กำแพงแมวมา Night Cat มายังไม่มีตัวใหญ่มาฮะนี่ Night Cat อัปเกรดมา Cooldown Cat วิ่งแบกพัดลมมาชอบจริงๆเลยถ้าวิ่งแบกพัดลมเนี่ย อัปเกรดหน่อย Cooldown Cat เตรียมตัวไว้เลย ตัวใหญ่มาแน่นอน ยังไม่มายังไม่มา เฮ้ยไม่มีเหรอ บ้านจะพังแล้วนั่นน่ะ เฮ้ยบ้านจะพังแล้วนะไม่มีเหรอตัวใหญ่อ๋อนี่ไงมาแล้ว อ้าวโอ้โห ชนะแบบง่ายๆ อันนี้กำลังเสริมนะฮะถ้าไม่ไหวเดี๋ยวค่อยเรียก แนวรับแนวที่2ออกมา ตอนนี้แนวแรกไหวอยู่สบายสบายเดี๋ยวมันมาเยอะเฮ้ยรอบนี้มากันเพียบเลย สปอนมาเผื่อไว้กำลังเสริมข้างหลัง เผื่อฉุกเฉิน ยังตัวใหญ่ไม่มามาแล้วตัวหนึ่งสองตัวโอ้โหสามตัวสี่ตัวเลยเหรอ cooldown มาเลย รอ Nurse Cat แป๊บหนึ่งอ้าวโอ้โหชนะเลย เฮ้ย work นะแสดงว่าตีระยะไกลได้นะฮะบ้านพัง ยังไม่มีตัวใหญ่มาฮะ Cooldown Cat มาอีกตัวหนึ่ง กำลังเสริมเตรียมไว้เผื่อมีแพะเหรอ มีแพะออกมา เก่งไหมสองตัวสามตัวครับโอ้โหออกมาเยอะเลยโอ้โหออกมาเยอะมากเลยฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กำลังเสริมรีบไป รอ Nurse Cat แป๊บหนึ่ง อ๋อชนะอีกแล้ว <laughs> ได้เปรียบอ่ะโจมตีระยะไกลได้ ค่อนข้างแข็งแกร่งตอนนี้เหล่าแมวของเรา ไม่ต้องถึงมือ Nurse Cat เลย Cooldown มา cooldown ตัวเดียวก็แบบ cooldown ตัวเดียวก็โอเคแล้วอะ Night Cat ด้วยมา สบายมากตอนนี้ cooldown มาอีกตัวหนึ่ง เผื่อไว้ก่อน นี่ไงหมู หมูกับแพะออกมาฮะ แต่ไม่เท่าไหร่หรอกอัปเกรดก่อน อ่ะฮะนี่โดนตีฐานแล้วโดนตีฐานแล้ว ส่งกำแพงไปช่วยหน่อย เฮ้ยเริ่มถอยมาแล้วเริ่มถอยมาแล้ว ตามไม่อยู่ตามไม่อยู่ ตัวกำแพงหมดแล้วฮะส่งตัวกำแพงไปหน่อยแป๊บหนึ่งรอ Nurse Cat มาก่อน แต่ cooldown นี้โอเคเลยอยู่ได้นานมากนั่งตากพัดลมเย็นๆ พัดลมตีไป สบายสบาย Cooldown Cat บอกว่าสบายสบายนั่งตากพัดลมสบายสบายเลยเนี่ย easy เลย Nurse Cat ยังไม่ได้ออกโรงอีกแล้วเดินมายังไม่ทันถึงเลย มีแมวใหม่มาอีกแล้วฮะให้อัปเกรด Cat in a box แมวอยู่ในกล่อง แมวถูกทิ้ง3ตัวอย่างน่าสงสารนะฮะ90อ้าวมาตัวนี้ถูก เหมือนจะเน้นไปทาง speed นะครับน่าจะเร็วอัปเกรดเลยดีไหมอัปเกรดเลยก็ได้มา จาก3ตัวเป็นกี่ตัว กลายเป็นแมวแก๊งเฮ้ยนี่ผมชอบ จากแมวถูกทิ้งธรรมดากลายเป็นแมวแก๊ง เฮ้ยมาเลยมาเลย มาสู้กับแมวแก๊งเลยครับ เอาละฮะมาดูแมวแก๊งของเราหน่อย <laughs> มีแค่แก๊งกับครูดาวนี่ก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง แต่อยู่ในกล่องจะสู้ไงเนี่ย มันต้องมีท่าพิเศษสิ บ้านเขาเริ่ม HP เริ่มเยอะขึ้นนะฮะ Cooldown Cat มาก่อน Night Cat มากำลังเสริมมา มาแมวแก๊ง <laughs> ดูซิเป็นไง <laughs> นั่งรถมา ตอนแรกไม่มีล้อใช่ไหมแต่ปกติโอ้โหใช้อาวุธ แมวแก๊งของเราเป็นไงอย่ามาซ่ากับแมวแก๊ง ไม่ต้องถึงมือ Nurse Cat แล้วล่ะแมวแก๊งมา Cooldown Cat กับแมวแก๊งก็โอเคแล้วฮะ อย่างเท่นี่เป็นไงออกมาเลยออกมาเลย ไม่หวั่นไม่หวั่น เรียบร้อย โอ้โหตัวยากมาก่อนเลย เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ ใจเย็นก่อน ต้านไว้ก่อนฮะ ต้องต้านไว้ก่อน มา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 ต้านไว้ก่อนต้านไว้ก่อน ดีที่อัปเกรดมานะเนี่ย บินไปแล้ว ตัวเล็กๆมาช่วยเสริมเยอะๆเลยรับ damage แทน เฮ้ยได้อยู่ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ cooldown มา นี่เบิ้ลเครื่องมาแล้ว <laughs> นักเลง จากแมวถูกทิ้งกลายเป็นนักเลง กอริลล่ามากอริลล่ามากลัวอะไรอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวกี่ตัวนี่กอริลล่า ตีไปเลยนั่นแหละ โอ้ยบินไปแล้วโอ้โหชนะ สบายสบาย อ่ะโอเคฮะคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอตู้หน้ามาว่าเป็นตู้อะไรนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ